สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก เอฟ วัน ทุกคนนะฮะหายไปหลายวันขออภัยด้วยนะฮะวันนี้กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการแข่งรถฟอร์มูล่าวันรถสูตรหนึ่งหรือว่ารถ เอฟ วัน นั่นเอง เอฟ วัน ก็จะแข่งขันพร้อมๆกับ MotoGP นะทุกคนถ้าไม่มีการเลื่อนการ cancel อะไรออกไปอีกเนี่ย วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มีนาคมนะครับถ่ายทอดสดพร้อมกันจุใจแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องราวของนักแข่งคนหนึ่งที่อาจจะมองว่าเป็นนักแข่งนอกสายตานะฮะนักแข่งที่ ไม่ค่อยที่จะมีพื้นที่สื่อให้ได้เล่นสักเท่าไหร่หลายคนก็อาจจะไม่รู้หน้าค่าตาเฮ้ยนักแข่งคนนี้เป็นใครอะไรยังไงกันบ้างอ่ะเดี๋ยวจะนำเรื่องราวนำ ทัศนคติที่เขามีต่อ เอฟ วัน ในตอนนี้แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามากดดันเขานะฮะเขาก็เปิดใจนั่นก็คืออันโตนิโอ จิโอวินาซซี่นะฮะนักแข่งมาดเท่นักแข่งรูปหล่อจากอิตาลีนะครับสังกัดทีมอัลฟาโรมิโอ ถ้าใครยังนึกไม่ออกก็คือทุกคนรู้จักลุงคิมิไหมฮะคิมิไรโคเน่นเนี่ย <laughs> นั่นแหละนะฮะก็เป็นคู่หู teammate ของไรโคเน่นในอัลฟาโรมิโอคืออัลฟาเนี่ยมันจะมีสองอัลฟานะครับอย่างงนะฮะ คืออัลฟาเทารี่เนี่ยใช้เครื่องยนต์ของ Honda ก็เป็นทีมรองของ Red Bull Racing นั่นแหละอัลฟาเทารี่นะ แต่ส่วนของอัลฟาโรมิโอเนี่ยอันนี้ใช้เครื่องยนต์ของ เฟอร์รารี่ นะครับก็ก็อยู่ในเครือข่ายของ เฟอร์รารี่ เนาะ วันนี้โจวีนาซี่นะครับก็ออกมาพูดถึงประเด็นที่ อาจจะมีหลายคนเป็นห่วงเป็นใยเขานะฮะว่าเอ๊ะ นักแข่งที่ถูกมองข้ามไปแบบนี้เนี่ย จะถูกลืมเลือนไปหรือเปล่าเพราะว่า กระแสข่าวต่างๆเกี่ยวกับนักแข่งดาวรุ่งนะฮะก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือเป็นนักแข่งจาก Academy ของ เฟอร์รารี่ นั่นเอง อาจจะเรียกว่าขึ้นมาแย่งตำแหน่งเขาในอนาคตหรือเปล่าเก้าอี้ยังเหนียวยังแน่นอยู่ไหม ประเด็นนี้น่าสนใจนะเพราะว่าการมาถึงของแชมป์โลกฟอร์มูล่าทูในปีที่แล้วอย่างมิกชูมาเกอร์ใช่ไหมครับ ขึ้นมาจาก เอฟ ทู แล้วก็เข้ามาสู่ทีมฮาร์สในปีนี้เนี่ย นะฮะ เป็น เอฟ วัน ปีแรกของมิกนะครับ มันน่าสนใจตรงที่ว่าแล้วอีก สองสาม คนที่เหลือนะฮะไม่ว่าจะเป็นคาร์ลัมอีลอตไม่ว่าจะเป็นมาคัสอาร์มสตรองนะฮะเป็นโรเบิร์ตชวาร์ตแมนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นนักแข่งใน รั้วฝึกหัดของ เฟอร์รารี่ ทั้งนั้นนะฮะที่มีโอกาสที่จะ เรียกว่าเจริญรอยตามมิกขึ้นมาก็ได้แต่จะไปอยู่ในทีมไหนของ เฟอร์รารี่ เนี่ยอันนี้ผมยังไม่ทราบได้นะฮะ ในตรงนี้ก็เลยทำให้ ทำให้โดนถามนะฮะว่าเอ๊ะมาแบบนี้คุณกลัวคุณกังวลอะไรยังไงหรือเปล่า จิโอวินาซซี่ก็บอกว่าเขาไม่ได้กังวลอะไรนะฮะทุกคน เอที่ไม่กังวลเนี่ยอาจจะเพราะว่า ด้วยความเป็นนักแข่งอิตาลีด้วยหรือเปล่านะฮะ อิตาลีกับเฟอร์รารี่ในส่วนหนึ่งด้วยความมั่นอกมั่นใจใน เรื่องของสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนหรือเปล่า อันนี้เขาก็ไม่ได้บอกไว้นะฮะแล้วแล้วแต่เราจะคิดจะวิเคราะห์กันไป เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ซีเรียสนะฮะแล้วก็ไม่กดดันอยู่แล้วไม่กังวลอะไรแต่สิ่งที่เขาจะต้องทำในตอนนี้ก็คือ ในส่วนของการ ตั้งใจกับปัจจุบันนี้ ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเขาก็ไม่ปฏิเสธนะฮะยอมรับว่าสิ่งที่มันเป็นความฝันอันสูงสุดของเขาคือการขึ้นทีมเฟอร์รารี่นั่นเอง ทีมเฟอร์รารี่ line up ในปีนี้ก็คือนักแข่งทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่นะฮะหน้าเก่าก็คือชาร์ลเลอแคลร์นะครับผู้ที่ต่อสัญญาล่วงหน้าไปนู่นนะอีก สามสี่ ปีเลยทีเดียว แล้วก็ผู้ที่มาใหม่คาร์ลอสไซจูเนียร์ เขาก็บอกนะว่าสองคนนี้ก็ไม่น่าจะอยู่นานหรอกนะอย่างคาร์ลอสที่เข้ามาเนี่ยก็น่าจะ สองสาม ปีประมาณนั้นดังนั้นเขายังมีความหวังอยู่นะว่าจะถูกพิจารณาและก็ดันขึ้นไปทีมใหญ่ถ้าพูดมาแนวนี้ใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็บอกว่าการที่ตัวเราเนี่ยถ้าแบบว่าเอาเวลาเอาสมองไปคิดแต่เรื่องของนักแข่งคนอื่นๆอยู่เนี่ย มันไม่ได้ทำให้ฟอร์มเราดีขึ้นหรอก สิ่งที่ควรทำคือการโฟกัสที่ผลงานของตัวเองโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักโอนะคมคายเฉียบแหลมซะทีเดียวนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่ามันก็คงจะต้องมีสมาธิในตรงนั้นแหละถ้าเกิดว่าไปฟังข่าว gossip ข่าวล่ำข่าวลือไปอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยโดยเฉพาะใน อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์เนี่ยมันทำให้สุขภาพจิตเสียแล้วก็นักแข่งพวกนี้ แน่นอนนะครับว่าด้วยอะไรต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยพวกเขาจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็ มีสมาธิกับเกมจริงๆ ดังนั้นถ้าหลงไหลไปกับข่าวลืออะไรทำนองนั้นเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เรียกว่าไม่เป็นผลดีกับผลงานของเขาในสนามแข่งนะฮะ ทีนี้เมื่อถูก ถามว่า แล้วอยู่กับตรงนี้เนี่ยมีแผนมีอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเขาก็ รู้สึกดีนะฮะที่เฟอร์รารี่ให้ให้โอกาสเขาก็ยังเข้าใจนะฮะยังยังคิดว่ามันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอยู่ครอบครัวของเฟอร์รารี่เนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็คือจะทำให้เขาเนี่ยอยากจะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเองในหลายๆด้านนะฮะในปีนี้คือเรียกว่ายังคงที่จะโฟกัสไปที่เกมในปีนี้แล้วก็อาจจะเป็นในฤดูกาลต่อไปกับอัลฟาโรมิโอเนี่ยยังยังยังมั่นใจนะว่าจะได้อยู่ทีมนี้ยาวๆว่าอย่างนั้นยังคงมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เขาต้องพัฒนาและก็ปรับปรุงต่ออยู่ว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อพูดถึงฟอร์มการขับอย่างที่ผมบอกไปว่าอาจจะมีไม่มีใครได้พูดถึงนักแข่ง มาเท่คนนี้สักเท่าไหร่เนี่ย เอาจริงๆเนี่ยคือผมว่าเขาโชว์ผลงานในช่วงต้นเกมได้ดีนะทุกคนว่าว่ายังไงฮะ อันนี้เอาเราคุยกันแค่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย เราได้เห็นการ ช่วงชิงอันดับดีๆในในช่วงต้นเกมนะฮะ ของนักแข่งสายเลือดอิตาลีคนนี้เนี่ย ก็เรียกว่าอาจจะ qualify มาไม่ได้ดีเท่าที่ควรหรืออะไรยังไงก็ว่าไปล่ะแต่พอที่จะต้องแย่ง อันดับกันในช่วงออกสตาร์ทเนี่ยกลับกลายเป็นเขาทำได้ดี แต่มันก็เป็นช่วงเวลาแค่สั้นๆนะฮะ พอหลังจากผ่านเกมการแข่งขันไปสักระยะหนึ่ง เขาก็ถูกแซงไปได้แบบง่ายๆนะฮะแบบ เอ๊ะทำไมตอนแรกๆเนี่ยถึงแบบว่าออกสตาร์ทดีถึงทำผลงานได้ดีจังในในในช่วงที่ ยางยังไม่ร้อนสักเท่าไหร่เครื่องยังไม่ลงตัวเนี่ย ผมว่าหลักๆเลยนะไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงฮะลองลองแลกเปลี่ยนกันได้ในมุมมองผมผมว่าเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ของ เฟอร์รารี่ ด้วย แน่นอนนะในปีที่แล้วเนี่ย เฟอร์รารี่ มีปัญหากับพละกำลังเครื่องยนต์เป็นอย่างยิ่งคือไม่ต้องพูดถึงอัลฟาโรมิโอหรอกก็พูดพูดถึง เฟอร์รารี่ ของเซบาสเตียนเวทเทลพูดถึงของชาร์ลเลอแคลร์นี่ก็แทบจะไม่ไหวแล้วล่ะ นะดังนั้นเราเฟอร์รารี่ที่มาอยู่ในอัลฟาโรมิโอเนี่ยมันจะไปสู้ชาวบ้านชาวช่องเขาได้ไหมล่ะมันก็เป็นไปตามตามที่เห็นใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวรถแบบโดยรวมๆเนี่ย ก็ยังคงต้องยอมรับกันตรงๆนะฮะว่า มันก็ยังเทียบกับทีมระดับสูงๆกว่านี้ไม่ได้ทีมใหญ่ๆที่เขาพร้อมกว่าไม่ได้คือเครื่องก็มาไม่ดีแล้วนะฮะทีมก็อาจจะ support รถได้ยังไม่ดีพอเนี่ย ขนาดคิมิไรโคเน่นเองเนี่ยทุกคนรู้พิษสงของ นะไรโคเน่นก็ดีนะฮะว่า ก็ไม่ธรรมดานะอดีตในวันที่รุ่งโรจน์ของแกเมื่อก่อนน่ะ ก็ยังเอาตัวไม่รอดอยู่เลยนะฮะเห็นไหมนั่นก็คือ มันก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเขาเขาจะ เขาจะมีผลงานที่อาจจะไม่ทำให้เป็นที่ถูกจดจำในแต่ละสนามที่ผ่านมา แต่ถ้ามองดูในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเห็นโผล่แวบๆเข้ามาให้พอได้รู้สึกว่าเฮ้ยมาได้ยังไงว่าคนนี้ใครวะโจวีนาซี่ใครใครถามหาชื่อกันใหญ่ทีเดียวนะฮะแต่สักพักหนึ่งก็จะเห็น สี่ห้า คนที่จำได้นะหน้าเก่าๆนะฮะที่อาศัยความพร้อมมากกว่าในตัวของในตัวรถในตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แซงเขาขึ้นไปได้แบบง่ายดายนะบางทีแซงสองคันรวดเลยก็มีเนี่ยนั่นแหละนั่นก็คือสิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับอ้าวก็ต้องมาเอาใจลุ้นเอาใจเชียร์นะครับว่าอะไรทำให้เขามั่นใจขนาดนี้นะฮะอะไรทำให้เขาไม่หวั่นว่าเฟอร์รารี่เองเนี่ยยังคงให้โอกาสเขาผมหมายถึงว่าอัลฟาโรมิโอด้วยนะ อะไรที่ทำให้เขาคิดว่าเด็กใหม่ สองสาม คนที่อยู่ใน Academy ของเฟอร์รารี่เนี่ยไม่น่าที่จะมาแย่งเก้าอี้เขาได้หรอก ก็ผลงานในสนามเท่านั้นแหละนะครับที่มันจะเริ่มต้นขึ้นตามที่ผมบอกไปประมาณปลายเดือนมีนาคมเราจะได้รู้กันนะครับว่าอันโตนิโอ โจวินาซซี่นักแข่งชาวอิตาลีของอัลฟาโรมิโอคนนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีทุกคนครับ